สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่าน และก็ผู้ที่ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญหน้ายักษ์นะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยิน หรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นเหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเก๊ทำออกมานะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับผมจะเช่าหรือว่าจะเก็บสะสมอะไรเงี้ย พยายามศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับผม เพราะว่า อ่า เงินของเราแท้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าพระแท้หรือเปล่านะครับผม พยายามสังเกตดูศึกษาข้อมูลให้มากๆนะครับ ก่อนจะเช่าซื้อเช่าหากันนะครับผม อ่า เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญเก๊ผมไม่มีเอามาให้ชมนะครับผม อ่า อันนี้จะเอาเหรียญแท้มาให้ชมนะครับ เหรียญนี้มีความคมทุกจุดเลยนะครับ ผมมีความคมชัดมากๆนะครับ สังเกตที่โค้ดนะครับ จำลักษณะโค้ดให้ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ อืม จำลักษณะโค้ดให้ดีนะครับ ผม โค้ดจะต้องคมแบบนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูเส้นที่ริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ คมชัดทุกเส้นเลยนะครับ ดวงตานะครับ เส้นหน้าผากนะครับ อ่า แล้วก็ลายผมนะครับ ลายผมหลวงพ่อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ลายผมหลวงพ่อจะติดคมชัดแบบนี้เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูที่โค้ดนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับโค้ด แต่ดูดวงตาหลวงพ่อนะครับ เหรียญเหมือน เหมือนหลวงพ่อมีชีวิตเลยนะครับผม เหรียญนี้ หรือเรียกแบบประมาณว่าเหรียญมีชีวิตอะไรประมาณนี้ครับ เพราะ เพราะว่าเหรียญ เหรียญ เหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันนี้จัดสร้างออกมาได้ ได้สวยมากๆนะครับ กลายเป็นที่นิยมในปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้คือ อ่า มีแต่คนถามหา มีแต่คนตามหานะครับ เพราะว่าเริ่มหายากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ แล้วดูสังเกตดูเหรียญนี้นะครับ ผิวเป็นลุ้งเลยนะเห็นไหมครับ ขึ้นเป็นผิวลุ้งเลยนะครับ เหรียญนี้สวยมากๆนะครับ จดจำลักษณะให้ดีนะครับ หลักๆก็จะมีโค้ดนะครับ มี อ่า ลายผมนะครับ ลายผมหลวงพ่อเส้นหน้าผาก ดวงตา เส้นริมฝีปากอะไรเงี้ย ต้องติดคมชัดนะครับ อ่า ดูผิวเหรียญนะครับ จะเป็นมันนะครับ ผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับ จะเรียบตึงนะครับ จะไม่มีเส้นเสี้ยนอะไรเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่า นี่ด้านหลังนะครับ จะเป็นไก่นะครับ และตรงนี้จะเขียนว่ากฐิน ห้าสี่ วัดตะโกจังหวัด อ่า อยุธยานะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ขนไก่นะครับ จะติดคมชัดนะครับ อ่า นี่นี่ ดูเล็บเท้าไก่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ จำจดจำลักษณะให้ดีนะครับ อ่า นี่เล็บเท้าไก่จะประมาณนี้นะครับ ข้างบนจะเป็น อ่า พระปิดตานะครับ ข้างบนจะเป็นพระปิดตานะครับ อ่า ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ พระปิดตาจำลักษณะให้ดีนะครับ พยายามจำลักษณะให้ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควรจดจำคือฟอนต์นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ จะคมนะครับ จะคมชัดนะครับ ตั้งเป็นสันเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับผม จะไม่ใหญ่นะครับผม จะไม่ใหญ่นะครับ อ่า ถ้าผมมีเหรียญเก๊มา มาเทียบให้ดูนี่จะเห็นได้ชัดมากนะครับ จำลักษณะให้ดีนะครับ นี่ จะคมชัดทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยัน อ่า ตัวอักษรนะเห็นไหมฮะ แล้วก็ที่สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ดูตรงสระโอนะครับ ดูตรงสระโอนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมานิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ สระโอตรงกอไก่เห็นไหมครับ นี่ด้านบนนะครับ จะมีเนื้อเกินออกมานะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ผิวเหรียญจะเรียบตึงทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่ เหรียญนี้สวยมากๆครับ สวยมากๆเลย รายละเอียดหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า ขอย้ำอีกรอบนะครับ ว่าจะเช่าซื้อหรือเช่าเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ เปิดอินเทอร์เน็ต อ่า เปิด YouTube เปิด Google อะไรเงี้ยครับ พยายามดูว่า เออ เหรียญแท้มันเป็นลักษณะยังไง แล้วเราก็จดจำนะครับ อาจจะช่วยไม่ได้มากก็น้อยอะครับผม ยังดีกว่าไม่เคยผ่านตาเลยแล้วเราไปเช่าหาอะไรเงี้ย อาจจะโดนเก๊มาได้นะครับ เพราะว่าเงินทองเดี๋ยวนี้หายากนะครับ ถ้าใครหาเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับผม ใครจะหาเช่าเก็บหรือว่าจะเอาไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามดูให้ดีนะครับ พยายามดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเก๊บางทีออกมาทำออกมาเหมือนมากๆนะครับ ดูลักษณะการต่อโค้ดนะครับ จะไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้นจนเกินไปนะครับ จะติดคมชัดนะครับผม อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือหน้ายักษ์ที่เราเคยได้ยินกันนะครับผม อ่า วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ ไว้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผม อ่า ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะ ขออภัยเมื่อกี้เหรียญตกนิดนึงค่ะ อ่า ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ